ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจ ผู้ที่ครอบครองทุกอย่างบนโลกใบนี้ นั่นก็คือราชามังงะโกมอนเจอร์ คำคำหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนตายทำให้ทุกคนมุ่งสู่ท้องทะเล
บล็อก onepiece ของฉันเหรออยากได้ก็ไปเอาสิไปหาเอาเลยฉันเอาทุกอย่างไปบนเว็บพี่ยาหมดแล้ว
แม่งคุ้มไหมเนี่ยที่กูมาพากย์แบบนี้เนี่ย สวัสดี โซเชียลแคม วันนี้ไม่มีอะไรมาก อยากจะบอกว่า มันมาแล้ว ไอ้เหี้ยกูเปิดตัวแบบบอกรักผัวเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ วันอาทิตย์ ที่สดใสของผมนะ เพราะผมได้นอนเต็มที่ละ หลังจากที่ถ่าย สัพเพเหระนะ <laughs> ก็ผมก็งงว่าเขาโทรมาทำไมว่าไปรษณีย์ผมก็ไม่ได้สั่งอะไรนี่ พี่หยามของเรามาแล้วครับ มาแกะกันเลยเสียเวลาละ มาดูซิว่า ของนี่มันจะดีสมกับการรอคอยหรือเปล่านะ <laughs> สั่งมานานละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้อง นี่ ว้าว ชึบ วัดมันเบาเบาเดี๋ยวผมขอเอากล่องออกก่อน โอ้เขาให้ ฟอง ถุงลมกันกระแทกด้วยนะ ว้าว เยี่ยมไปเลย นี่นะครับ คุณเห็นเจ้านี่ก็คงจะคุ้นๆแล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร เราจะแกะเลยแล้วกัน แกะแบบรวดเร็วนะ แล้วช่องผมก็เป็นช่อง รีวิวเจ้าของนี้เจ้าแรกแห่งในประเทศไทยนะ
นี่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย
แล้ว <laughs> มันไม่ใช่แล้วช่องอื่นเขาได้กันก่อนผมอีก ผมสั่งทีหลังนะ ก็เลยได้คิวช้าไปหน่อย แต่โอ้โห ดูห่อดิโคตร หนามากเลยอะคุณ บับเบิ้ลไม่ยาวนะ แกะง่าย ไม่เหมือน <laughs> คนในกลุ่มนี้ห่อดีนะ แต่แกะยากไปหน่อย มาแล้วครับ นี่ วันเพจนะครับ skypiea ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะ กล่องมันผอมมากเลยนะ <laughs> ภาคที่แล้ว12 เล่ม อาราบัสต้า 11 เล่ม ภาคนี้ 9 เล่มนะ แต่ผมคาดการณ์ผิดตอนนั้น ผมบอกว่าราคาก็คงจะพอๆกับไอ้2ภาคนี้ โอ้ ราคาถูกกว่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถูกกว่า พอสมควรนะ ดูเจ้าบล็อก โอ้โห ผอมเรียวนะ ก็ดีจะได้เก็บได้ไม่ยากนะมาแกะกันเลยแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง ผมไม่อยากแกะไม่อยากกรีดสกอตเทปออกเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ต่อนะห่อนี้ เป็นภาคที่สนุกมากภาคหนึ่งเลยนะ skypiea ดูในเมลแล้วผมชอบมาก โอเคมา บอกว่าภาค skypiea เล่มที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมลืมแล้วผมก็ เล่มที่26ผมซื้อมาตอนเด็กๆนะ สมัยซื้อร้านมือสองนะ <laughs> สมัยแบบว่าตอนเรียนนะผมก็ดูonepiece แล้วแบบอยากอ่านการ์ตูนอย่างเงี้ยผมก็เลยซื้อมาไม่ได้ซื้อแบบเรียงเล่มนะซื้อแบบเพราะว่าปกนามิมันแจ่มมากในสมัยนั้นนะ <laughs> ผมก็เลยซื้อมานะ เดี๋ยวผมให้ดูเล่มที่26มันเล่มอะไรนะ แต่ว่าพิมพ์เก่าแล้วน่าจะอยู่หลังในห้องเก็บของผมมาแหละโอ้บล็อกนี้ออกได้ไม่ยากแฮะ จะเอานี้ออกก่อน ถุงนี้ต้องเก็บไว้นะจ๊ะ แต่พี่ไม่ให้ voucher ผมเลยอ่ะแย่จัง เขาไม่ได้ให้ voucher ผมอ่ะ นี่ปะอ๋อ นี่ไง voucher โอ้โหให้มาซองมาให้มาอันเล็กๆนี้นะ โอเคผมจะได้เอาไปซื้อสุขาวดีเลย อ้าวโห มาดูกันนะครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายท่านผู้เจริญ เขาบอกว่าอย่าใช้คัตเตอร์ในการกรีดกล่องนะเอาผมไม่ใช้หรอกผมกลัว เราจะมาดูว่าสมกับการรอคอยหรือเปล่านะ แต่ก็ส่งเร็วนะคือเขาส่งเร็วกว่ากำหนดแน่นอนเว้ยสยามอ่ะแต่ผมซื้อคิวหลังๆแต่ก็ได้ถือว่าได้เร็วนะ กำหนดการแรกจะส่ง24หรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดแต่เขาส่งเร็วกว่า24นะแล้วคิวผมก็ได้มาแล้วนะ ตอนผมทักไปถามพี่หยามว่า ผมจะได้ voucher ไหมครับเพราะว่าผมก็ได้ หนังสือมาก่อนเขาบอกว่าได้พร้อมบล็อกนะจ๊ะก็ผมก็โอเคเลย <laughs> จะได้มาลดราคาสุขาวดี ว้าว นี่เนี่ยปกแบบเนี้ยเล่มที่26เนี่ยซื้อเพราะปกนามิมันแจ่มนะสมัยนั้นนะ ว้าวสวย สวยสัส โอ้ skypiea เราจะมาดูฉากข้างหลังกันนะ นี่เป็นฉากอะไรวะเนี่ย ผมดูไม่ออกนะผมต้องดูพูดตามตรงว่าผมดูไม่ออกเลยนะของจริงเนี่ย ต้องดูในกล้องนี่เป็นน่าจะเป็นหนวดดำนะ หนวดดำแดกเหล้านะในเกาะจายานะ อันนี้ก็เป็น อะไรวะ เอ้ยมันคืออะไรเนี่ยผมบอกไม่ออกเลย เป็นเพราะแบบนั้นถึงเรียกอ๋อโนแลนจอมโกหกใช่ปะ นี่ก็เป็นลูฟี่นะเป็นเงาลูฟี่นะผมก็ มันเป็นบล็อกเล็กมากเลยผมก็ อ่านตัวหนังสือไม่ได้เลยนะต้องดูในกล้องเอา ก็ประมาณนี้นะ detail ข้างหลัง ข้างบนก็เป็น One Piece Skypiea นะฮะ ก็เรื่องราว เป็นเรื่องราวภาคแรกนะมันก็ยังเอามาใส่นะ โคตรสวยอะ่ะข้างล่างก็เป็น One Piece not for sale นะไม่ห้าม ไม่ใช่ดิห้ามขายแยกนะแต่ในกลุ่มก็ขายแยกนะ <laughs> ตามที่ผมเคยบอกในคลิปไหนวะ คลิปภาคอิทบูนะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะเอาหนังสือมาใส่กันมาดูซิว่าเขาจะ ให้มาแบบหลวมๆหรือเปล่านะ ถ้าใส่แน่นเกินก็ไม่ดีนะมันไม่หลวม <laughs> มันจะเอาหนังสือออกยากนะ นี่คือ หนังสือวันพีซที่ผมได้มานะ ผมให้ดูทีละเล่มเลยแล้วกันว่าหน้าปกเป็นยังไง ผมได้ในช่วงที่หยุดซื้อไม่มีอยู่จริง EP 6 ถ่ายทำนะแต่คลิปยังไม่ปล่อย <laughs> เพราะว่า ผมสั่งมาอีกนิดนึงว่าจะทำตัดต่อแล้วนะใครที่อดซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่แบบว่าขายดีมากนะหยุดซื้อไม่มีอยู่จริงก็ขอขอบคุณที่ ชอบกันนะครับ <laughs> ผมดีใจมากเลย เป็นซีลแบบใหม่นะ เล่ม24นะเป็นซีลแบบใหม่นะกระชากได้เลยนะใช่ปะกระชากดึงง่ายมากเลย เนี่ยถ้าคุณสัมผัสเนี่ยกระชากดึงได้เลย เล่ม14 24ก็มีอะไรมันชื่ออะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรนะที่มันร้องเพลงอ่ะผมลืมชื่อแล้ว อันนี้มาชิล่าปะถ้าจำไม่ผิดอันนี้ ตัวนี้ผมลืมจริงนะขอโทษทีอันนี้เบลามีนะ น่าจะตอนแบบโรบินเข้ากลุ่มเลยนะเล่มนี้ เพราะว่าหลังจากจบศึกอาราบัตตาโรบินไม่มีที่ไปนะ ลูฟี่ดันช่วยนะดันช่วยถูกคนด้วยนะ นี่ก็คือเล่มที่25นะฮะ นี่ก็เป็นแพะภูเขาของ เซนโงคุนะน่าจะเป็นงานประชุมแบบว่าเรื่องคอกคไดโดนกำจัดนะโดนจับแล้วอ่ะ ปากี้ก็เลี้ยงฉลองนะก็มีหนวดดำน่าจะออกเล่มนี้เป็นเล่มแรกนะผมว่า ตัวร้าย ในอนาคตที่แม่ง สุดๆเลยอ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็มาเล่มที่26ครับเล่มแรกๆที่ผมซื้อในตอนเรียนเลยนะแต่ว่าเป็นพิมพ์เก่ากึกเลยนะเพราะว่าปกนั้นมันแจ่มมากเขาไม่แถมปก เขาไม่แถมปกในปกนอกให้ผมด้วย เล่มนี้ผมเคยอ่านแล้วน่าจะเป็นเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าเพิ่งขึ้นเกาะแห่งท้องฟ้าถึง เพิ่งถึงเกาะท้องฟ้าแล้วก็กำลังไปบททดสอบลูกบอลนะ นี่ก็เป็น ผู้คุ้มกฎ4ทั้ง4นะ ก็เล่มที่ 27 นะ ก็มีไอ้นี่ก็อะไรวะ ชื่ออะไรวะซาโตริ เป็นลูกบอลนะ บททดสอบลูกบอล อันนี้บททดสอบบึงชื่อชูล่า อันนี้ใช่ปะชูล่าปะผมจำไม่เอ้ชูล่ามันต้องไอ้นี้ปะ บททดสอบเชือกปะ อันนี้แกนดาร์ปะจำไม่ผิดนะ ผมลืมชื่อนะ อันนี้โอมนี่ผมจำได้เลยมีหมา โฮลี่นะโฮลี่ อันนี้บททดสอบเหล็กนะ โอกาสรอด 0% นะ จะมีโอกาสรอดอะไรของมันด้วยนะ ประมาณนี้นะ บททดสอบต่างๆของพระเจ้านะ แล้วก็นี่คือเล่มที่ 28 นะแก๊งไวเปอร์นะ แก๊งแชนเดรียชันดราอะไรนั่นแหละ แล้วก็ผมรู้แค่ ไวเปอร์คามาคิรินะ สุภาพอะไร อะไรวะฉายาอะไรวะแว่นกันเดดอะไรสักอย่างผมลืมชื่อละแล้วก็นี่คือลากินะสองตัวนี้ผมไม่รู้จัก <laughs> ขอโทษด้วย <laughs> ผมจำมาจากในเกมอะใครเคยเล่น Prince of Pirate ก็นั่นแหละครับ ผมจำมาจากในเกมนั้นนะครับ <laughs> ปิดแล้วนะเซิร์ฟไทย ยังมีเซิร์ฟเถื่อนเปิดอยู่นะ นี่ก็คือ เล่มที่ 20อ้าวอีเหี้ยไม่มีบอกชื่อเล่ม29 นะ ก็จะเป็น กันโฟกับ ชื่ออะไรวะนกตัวนี้ชื่ออะไรผมลืมแล้วนะ แปลงร่างเป็นม้าได้นะ อันนี้ก็โคนิต อันนี้ก็งูนะงูยักษ์นะ งูยักษ์จอมป่วนเลยนะ งูยักษ์นี่แม่งป่วนมาก ไปทั่วเลยนะ นี่ก็เป็นเล่มที่ 30 นะเจอเอเนลแล้วนะ น่าจะตอนขึ้นเรือแล้วนะแต่ปกเล่มนี้สวยมากเลยนะผมบอกเลย เอเนลนี่ก็ได้ต้นแบบมาจากเอมิเนมนะ ก็ <laughs> จะมีแบบว่ามีมล้อก็เอมิเนมนะ <laughs> ที่จริงชื่อเอเนลหรือเอเนลูนะ นี่ก็คือ เล่มที่ 31ก็เป็นบรรพบุรุษของพวกแชนเดรียแล้วก็ โนแลนจอมโกหกนะ <laughs> ประมาณนี้เป็นน่าจะเป็นเล่าเรื่องเล่าตำนานเกาะท้องฟ้านะ แล้วก็เล่มที่ 32 ก็น่าจะได้ลงจากเกาะท้องฟ้าแล้วนะ ก็เป็นเล่มที่สวยมากอันนี้นกซาวเบิร์ดนะ ทำไมผมแบบคล่องกว่าภาคอิทบูนะภาคนี้เป็นภาคที่ผมชอบภาคหนึ่งเลยนะ ชื่อตัวละครก็จำง่ายๆอยู่นะ ก็ไม่ได้หลวมนะถือว่าแน่นเลยนะ อ๋อแต่ไหลออกมาง่ายอยู่นะ มันก็หลวมนิดนึงนี่มันมีช่องนิดนึงแต่ว่าผมโอเคนะ กับการที่เขาหลวมนิดนึงไม่หลวมโค้งเหมือนฮิคารุนะไอ้ฮิคารุแม่ง หลวมโค้งมากเลยนะไอ้เฮียไม่รู้จะเว้นไปทำเฮียอะไรเยอะแยะแต่ก็เข้าใจแอดมินแหละทำแน่นก็บ่น ทำหลวมก็โดนด่าเอาใจยาก ต้องหาความพอดีให้ได้นะครับ การทำบล็อกแบบนี้ก็ขอเป็นกำลังใจในสำนักพิมพ์ทุกสำนักพิมพ์ในการออก boxset ด้วยนะว่าทำให้มันพอดีนะฮะ แบบนี้กำลังดีเลยนะสำหรับผม โอเค เยี่ยม เอาเหี้ยแบตเตอรี่กู <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะ บล็อกเล็กมากเลย ผมจะไม่เอาบล็อก อิบูกับ อาราปาต้ามาให้ดูแล้วกัน เพราะว่า ขี้เกียจยกมันหนัก เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นปะ <laughs> ชั้น onepiece โดยเฉพาะเลยนะ โอเคนะครับ ก็ขอจบ การรีวิวบล็อก skypiea นะ unbox กล่องปริศนานะครับ <laughs> มันปริศนาตรงไหนวะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆผมจับมาถ่ายเลยนะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันนะ ก็ ผมก็ ไปงานหนังสือ วันที่6นะครับ เจอมนมนก็เจอผมอยู่ที่นั่นนะฮะถ่ายรูปได้นะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยผู้อยากกับตัวเองเป็นคนดัง ก็ไม่เจอก็ดีละ <laughs> งานหนังสือคนเยอะก็ คลิปงานหนังสือก็ได้ทำไปแล้วนะ เต็มตัวยังไงก็ ไปดูได้นะครับ หรือไปดูช่องอื่นที่แนะนำดีกว่าพวกผมแน่นอนนะ <laughs> เพราะว่า ผมอยากพูดอะไรก็พูดนะคลิปนั้น โอเค ก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย